สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเยี่ยมใหม่จะมาให้เพื่อนๆดูว่าน้องเยี่ยมใหม่ซื้ออะไรมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นมาดูชิ้นแรกกันดีกว่าก็คือ ขนมหมากฝรั่ง ขนมหมากฝรั่งคิตตี้ค่ะ
เป็นคิตตี้หมดเลยใช่ไหม อนุแกะออกมาให้ดูก่อนแกะให้มาดูก่อนว่ามีคิตตี้ทั้งหมดกี่ตัว
เราเทออกมา ก็จะมีขนมกระดาษด้วยนะคะ
เราไปที่เซเว่นมา แล้วคนนี้มันจะมีเหมือนเป็นสาวกคิตตี้นะคะ ก็คือทุกอย่างจะเป็นคิตตี้เลย
สาวสวยก็มีตังค์5 บาท
<laughs> เขามีตังในถุง5 บาท <laughs> เงินทอนหรือเปล่าลูก อนุบอกซิว่ามีอะไรมั่ง มันจะเป็นคิตตี้หมดเลย
อันนี้มันก็จะเป็นอะไรไม่รู้อะค่ะ
อะไรคะเนี่ย
แกะดู ดูอันนี้ก่อน
เราจะดูไหนก็ดู
ตัวนั้นมันจะเป็นเหมือนหมากฝรั่ง
แม่แกะไม่ได้ค่ะ
หมากฝรั่งแต่ว่าตัวกล่องมันจะเป็นคิตตี้
แม่คะ
อันนี้ก็จะเป็นคิตตี้เหมือนกัน
ซื้อมาที่ติดยาง
อะไรก็
แล้วขนมกระดาษก็คิตตี้ใช่ไหมนี่ ขนมกระดาษก็คิตตี้
แต่มันเป็นแค่รสเฉยๆแม่คะมันมีสองรสอะค่ะ
อันนี้เป็นอะไร อันนี้จะเป็นเหมือนสติกเกอร์
แม่ขอแกะให้หนูหน่อยแกะไม่ได้ค่ะ
คิตตี้ อันนี้อะไรคะ อันนี้จะเป็น
ค่ะ
เหมือนไข่เซอร์ไพร์คิตตี้นะคะ
แม่คะแกะนี้ให้หนูหน่อย
แล้วของพี่ตาลเป็นอะไรไหนดูก่อน นี่ของพี่ตาลมันจะเป็น ที่อ่านดูนะคะ คือจะเป็นเหมือนลูกอม แต่ว่าตัวกล่องมันจะเป็นคิตตี้
แม่คะแกะให้หนูหน่อยค่ะ
แกะเลยลูกแกะเลยให้พี่ตาลแกะให้ก็ได้
ตอนนี้
เดี๋ยว มี
อ้าวแกะได้แล้วชิ้นแรก
การเปิดของที่การเปิด
ที่ไข่กาผิดเนี่ย
ใครที่ชอบคิตตี้นะคะ ซื้อไปสะสมกันได้เนาะเพราะว่าจะเป็นลายคิตตี้น่ารักเลยแหละ เป็นตัวคิตตี้เลยอะค่ะ
นี่มันเป็นอะไรคะ
ไหนแกะได้ไหม
มันเป็นสารเคมี แกะมาเดี๋ยวแกะให้
เดี๋ยว นี่
ขนมแบบนี้ค่ะ
ไหนคะ ข้างในเป็นขนมแบบนี้
ขนมมันเล็กๆ
แต่ว่ากล่องมันอ่ะจะเป็นคิตตี้ก็คือถ้าคนไหนชอบคิตตี้น่ะ ซื้อไปสะสมได้ เนาะเอาปิดสินี่เป็นคิตตี้แบบนี้น่ารักเลยค่ะ
ขอกินนะ มันเป็นลูกอม
นี่เอ้ยเป็นกล่องแบบนี้ กล่องไว้เก็บคิตตี้
แม่คะมันเป็นลูกอมค่ะ
เป็นลูกอมอ่ะตัวต่อไปเป็นอะไรลูกคิตตี้เป็นอะไร
ลูกอม ลองแกะให้หนูหน่อย
เหมือนมันเป็นสติกเกอร์อ่ะเหมือนดึงออกมาแล้วเป็นสติกเกอร์อ่ะ
เดี๋ยว ผมจะนี่ก่อน
เปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยใช้ได้
ทำไมพี่ขมวะ
<laughs>
ขมอ่ะ
เอออย่างนี้เราน่าจะเอามาเล่นในนี้กันเนาะ แบบว่า วัดดวงเป่ายิงฉุบใครเจอเม็ดไหนก็คือเม็ดอร่อยเหรอ
อืม
มันเป็นเม็ดในนี้หรือเปล่าเหมือน เม็ดแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ ไหนชิมซิของพี่ตันตอนแรกพี่ตันหยิบสีอะไร
ไม่รู้จ้ะมันสีออกแล้ว
ตันหยิบสีขาวใช่ไหม นี่ตันหยิบสีขาวแบบนี้
สีขาว สีขาวสีเขียวเลย
ไม่เห็นขมเลย
แก่แล้ววะ
สีเขียว
ปากเจ้าของหรือเปล่า
ตอนแรกๆเปรี้ยวๆเหรอ
ปากเจ้าของขมหรือเปล่า มันก็เหมือนกันหมดนะ อ่ะหนูแกะตัวต่อไปเลยลูก ไม่เห็นขมเลยเนาะ
เปรี้ยวเหรอไม่ขมหรอ
ตันน้ำมัว
พี่ตันแก่งหรือเปล่า
นี่แกะอันนี้ก่อนนี่แกะอันนี้ก่อน
ได้แล้ว
ไม่ตันแก่งหรือเปล่า ไม่ขมหรอก
เนาะ
เปรี้ยว
หนูเก็บกล่องไว้นะลูกกล่องสวย
ลองกินรสนี้ดู
ลองกินรสนี้ดิ
กล่องมันสวยต้องเก็บกล่องเอาไว้ แพงด้วย
มันก็เหมือนกันนั่นน่ะ
ตั้ง30เท่าไหร่39 บาทเนี่ยตัวนี้89 บาทอะ แพงอะ
แองมาก
อุ้ยมันทักออกมาเลยนะ
ไหน ไหนแม่จะบอก มันเป็นสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ
อร่อย อร่อยค่ะ
เดี๋ยวจะทำให้
อร่อยมาก
เป็นแบบนี้เลยนี่เราดึงสติกเกอร์ออกมานี่ดึงตรงนี้นี่ เอาดึงออกมาไหนเห็นไหม อุ้ยพอดึงแค่นิดเดียวมันก็จะหลุดออกมาเป็นสติกเกอร์หลุดออกมาใช่ไหม
โอ้โหหลายอันมาก
นี่ ค่อยๆดึงนี่มันจะเป็นสติกเกอร์แกะออกมาติดแบบนี้นะคะ
หนูจะติดอันนี้
เหมือนเราไปติดหน้าผาก <laughs> ได้เลย
แล้วไอ้แกงเหลืองหลอกคนนี้ลง
อุ้ย นี่เราค่อยๆลอกออกมา นี่ค่อยๆลอกออกมาแบบนี้นะคะมันก็จะได้แบบนี้
แล้วขนมอะคะ
ขนมแล้วก็แกะกินได้หนูจะลอกออกมาหมดนะลูก ไม่งั้นมันจะนี่หนูก็ติดหน้าผากหนูแบบนี้เลย
โอ้
<laughs> ขนมเดี๋ยวก่อนนะขนมเปิดตรงนี้ ขนมช่างมันลูกขนมเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปแกะแค่มารีวิวให้ดูเฉยแต่มันน่ารักดีนะดูสิ
แกะอันต่อไปเลย
เอานี้
เดี๋ยวแกะให้
เป็นตัวคิตตี้เลยอ่ะเป็นแบบ 3 มิติเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะแกะ
อ่ะตัวต่อไปเป็นไข่เซอร์ไพร์คิตตี้เอาแกะก่อนข้างในจะมีอะไร
นี่
อุ้ย เหมือนกันเลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่มันไม่ค่อยเหมือนนะ
โอ้ได้ตุ๊กตาแบบนี้เป็นคิตตี
สะสมสติกเกอร์
้
อันนี้สติกเกอร์
ขนมก็เหมือนกันแล้วก็จะเป็น อะไรไม่รู้อ่ะเป็นกระดาษ อะไรไม่รู้อ่ะว่าเสียดายตังค์อ่ะตั้งแพงมีแค่นี้
อันนี้สติกเกอร์
ในสติกเกอร์
<laughs> ไหนเหรอ
ในคิตตี้ขึ้นประวาน
เดี๋ยววันหลังเรามารีวิวไว้นี่ดีกว่าเพราะว่า มันมีขนมตัวหนึ่งนะคะ5 บาทที่แม่เคยรีวิวไปที่มีขนมกระดาษด้วยขนมไข่ คือเหมือนของเซเว่นมากแต่ราคา5 บาทเรามารีวิวของถูกของแพงกันเนาะ เอาตัวต่อไปเป็นขนมกระดาษคิตตี้นะคะเดี๋ยวดูซองก่อนเดี๋ยวดูซองก่อน
Okay.
อะไร
นี่ น่ารัก ไม่กล้าแกะเลยอ่ะเสียดายซองมันน่ารักดี
ไม่จะแกะหนูกล้าแกะ
เอาแกะ มันก็เป็นขนมกระดาษทั่วไปแหละลูกเพียงแต่มันมีสองสีซองมันเป็นคิตตี้เฉยๆ
หนูเอาสีขาว
มีหลายรสไงเพิ่งแล้วพี่แกงมา มีสีเขียวมีอะไรด้วยเอาไว้
ใช่ไหมหอมไหม
ไม่กินเลย
ไม่ได้กินแล้วแหละ
มันมีสามรสเนี่ย
มันก็เหมือนขนมกระดาษทั่วไปนั่นแหละแต่มันเป็นสี
รสสุดท้ายที่เป็น
เอากินนี้ก่อนเอากิน เดี๋ยว
มันเป็นสีมันเฉยๆเนาะ เออ ถ้าเรานี่จะบอกเคล็ดลับถ้าเราอยากให้ขนมกระดาษกรอบเราต้องไปทำอะไรน้อง
เข้าไมโครเวฟ
ใช่เราต้องไปเวฟแล้วขนมกระดาษจะกรอบมากกินอร่อยเลยแหละ
เคยทำตอนเด็กๆแล้ว
<laughs> เคยทำให้กินแล้วเนาะรอบนึง
มันถึงจะใหญ่อะ
เหมือนกินกระดาษเลย อ่ะเดี๋ยวตอนนี้น้องยายไหมกับพี่กัปตัน
ข่าวมันก็มีเสียง
จะขอลาไปก่อนเนาะที่มารีวิวเกี่ยวกับคิตตี้เป็นสาวกคิตตี้นะคะมาให้เพื่อนๆดูอ่ะน้องยายไหมลาก่อนเลยลูก
พูดไม่ได้เต็มปาก
พูดไม่ได้เต็มปากงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะคะบ๊ายบาย